ครับมากินข้าวร้านนี้นะคะ อืมโอเคครับผม อากาศเลิกงานค่ะ ห้าโมงเย็นนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพักพ่อพ่ออยู่ เนี่ยโอเค หนึ่งสองสาม ค่ะ อืม นะคะ โอ้สวยงามมากอ่ะคุณพ่อไม่เห็นคุณพ่อพ่ออยู่หลังคุณแม่หนูโอ้ดูดิสวยงามมากแล้วดูหมอก ตอนนี้อากาศเย็นมากน่าจะสิบแปดที่เขาบอกเนาะ อาจจะยี่สิบห้าอยู่ อืมขอบคุณค่ะ ด้านหลังก็สวยค่ะสวยทุกอัน นี่เราถ่ายถ่ายเป็นภาพ อยู่ที่สะพานมือนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนเยอะ จะห้าโมงแล้วสะพานปิด sorry sorry คุณสามี ดู ไป ดูข้างล่าง คุณพ่อ ข้างล่างสวยมาก เป็น เป็นแบบเนี่ย เป็นทาง ครับผมองค์พระนะคะ บรรยากาศ สวยงาม โอเค ค่ะค่ะ เนี่ยที่เป็นแบบ เนเธอร์แลนด์อยู่นะจ๊ะบรรยากาศสวยงาม อืม ครับผม อ่ะหนึ่งสองสาม เอาทีนี้จะกด ดูนะคะ อันนี้อันนี้เนเธอร์แลนด์อีกทีนะกดเถอะกดรูปกดรูป อ่ะหนึ่งสองสาม อืมค่ะทีนี้ ดอกไฮเดรเยียไปตรงไหนวะเนี่ยกลับไปที่เดิมค่ะ ค่ะ เนี่ยถ่ายแค่ตรงนี้ก็ได้ มันเยอะกว่านี้ที่จริงอ่ะ ดอกน้อยอยู่ กลับข้ามไป เร็ว ว้าว อ้าว เราจะไปสวนดอกไม้ค่ะ ทางเข้าสวนนะคะ โอ้กระเช้า อืม บรรยากาศบรรยากาศ นะ ให้รู้
โอ้หนูล้อเล่นหนูล้อเล่น อะไรฮะมอบรางวัลด้วยการปารองเท้ามาด้านหน้าเอาเอานะฮะมีเยอะแล้วได้จากคุณที่แล้ว ที่
เนี่ยสะพานมังกร
เราไปที่หมุยแหน
ลงแล้วลงแล้ว
นะครับหมุยแหนนี้นะครับเป็นทะเลทรายแดง
มุยเน่
ทะเลทรายขาวก็มีนะครับที่นั้นนะครับปลูกแก้วมังกร นะครับ มีชื่อเสียงเลยนะครับส่งทัวร์โลกเลย
หนึ่งสองสามเย่อ่ะดุกดิกดุกดิก ค่ะ
ออกเลยค่ะ เดี๋ยวแอนถ่ายวิดีโอให้ คุณว่าคุณทำอย่างนี้ได้เหรอ เดินถอยหน้าถอยหลังคุณทำไม่ได้
แล้วก็รายการต่อไปนี้นะครับนักร้องชื่อ
อืม อ่ะพี่คะ อ่ะพี่คะมาเรามาชนกันสักหน่อยอ่ะพ่อไม่เปิดอีกเหรอ
อ่าชนก่อนชนก่อน
พ่อเปิดอ่ะชนกันทำเป็นฟอร์มทำเป็นฟอร์มเดี๋ยวนะคะนี่บรรยากาศนี่ค่ะอ่ะมาจานเนื้อ อร่อยจริง
ยกยกหน่อยยกหน่อย
ยกหน่อยยกหน่อยพี่ทำท่าสิทำท่า นี่เหมือนพวกเกาหลีเลยพวกเรา
อร่อยอร่อย
อร่อยจริง
น้อยไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยววิดีโอวิดีโอ อะไรนะเมื่อกี้บูอะไรนะที่ร้านอะไรนะบูวันทุกทีอ่ะ แล้ว หนึ่งสองสามโอ้ เอามาเอามา
วัยรุ่น
นี่เดี๋ยวกันนะคะอันนี้ก็ พี่หนุ่มอ๋อพี่หนุ่ม สองกล้องเลยค่ะ
งั้นพี่ถ่ายให้ผมเลยแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวนี้ค่ะนี่อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเป็นวิดีโอด้วยนะคะ อ่าถ่ายภาพด้วย โอเค นี่เรียบร้อย